ขนแขน Stand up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  ใกล้เธอที่ไรเราขนแขน stand up มันสั่นมันหวั่นมันไหว มันจะสนใจบอกคนแม่ให้ทราบ เหมือนโดนไฟเผาก็เปลี่ยนเป็นหนาวเมื่อเขาขยับ ขนแขนลุกสู้ มันใจหายว่า ขนแขน Stand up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  ใกล้เธอที่ไรละขนแขน stand up นั่งใกล้ๆหัวใจและต้นคอ มันเสียวจริงเนาะมันเธอก็ต่อฟังสั่น ใจเต้นมันดังกองเพลงไม่เคยจะเป็น วันนี้ยอมรับ พอแฟนหนุ่มรูปหล่อของฉันทำให้วันวันจนขนแขน stand up ขนแขน stand up อย่าบอกให้ทราบขยับหน่อยได้ไหม ห่างอีกนิดสักสิบเซนเป็นไง ถ้าไม่หยุดจะถอยไปให้ไกลใกล้เธอที่ไรขนแขน stand up ขนแขน Stand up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  ใกล้เธอที่ไรละขนแขน stand up มองไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ ขนแขน Stand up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  ใกล้เธอที่ไรละขนแขน stand up นั่งใกล้ๆหายใจแล้วต้นคอมันเสียวจริงเนาะมันตกมันตอมันสั่น ใจเต้นมันดังกองเพลงไม่เคยจะเป็น วันนี้ยอมรับ พอแฟนหนุ่มรูปหล่อของฉันทำให้วันวันจนขนแขน stand up ขนแขน stand up อย่าบอกให้เธอขยับหน่อยได้ไหม ห่างอีกนิดสักสิบเซนเป็นไง ถ้าไม่หยุดจะถอยไปให้ไกลใกล้เธอที่ไรละขนแขน stand up ขนแขน Stand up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  ใกล้เธอที่ไรละขนแขน stand up ขนแขนขนแขน Stand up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 
ใกล้เธอที่ไรแล้วขนแขน stand up ขอบคุณที่มาดูเราสองคนในวันนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นน้องของพี่เนยค่ะ
ชื่ออะไรคะ นัว เราชื่อนัว เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อหนุ่งหนิง เนี่ยเขาอะมีชุดมัธยเอ้ยมีชุดมัธยมของพี่เอมกันด้วยเนาะ เราก็มีชุดของโรงเรียนเรา เราโหลดเราโหลด
ชุดมัธยมเอง มีสูตรด้วย
ชุดมัธยมโรงเรียนเราก็มี
เข็มขัดยังไม่มีเลย
นี่ไง
ตายตายตายเด็กๆสมัยนี้มันยังไงนะ เต้นขนาดนี้รู้หรือเปล่าค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย
หืม
คือเต้นเกินค่าตัวมากจ้า
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
จริง อุ้ย
ไปแล้วไปแล้ว ชักปุย
ตายแล้วจ้ะ
ไม่ใจ ไปดีกว่า
เป็นยังไงโชว์เมื่อกี้ create นานไหมจ๊ะ
ก็จริงๆแล้วน้องทุกอย่างมันผุดออกมาจากตัวเองค่ะ
อุ้ย ชีน่าแรงสุดๆเลย
มันรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวเองอยู่มัธยมอยู่
เอ อ
ก็เลยใส่ชุดนักเรียนดีกว่า
แต่ต้องบอกว่าแค่นี้ยังไม่พอเพราะว่าหลังจากนี้เขายังจะมีโชว์ที่เรียกว่าพิเศษมากๆอ่าต้องรอสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
โอเค ต้องถามก่อนว่าเหนื่อยไหม